สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ชาวประชาสู่ผู้สู่คนครับ โอ้ย ฮ้อน ได้เวลาเหมือนเดิมนะครับ ที่เก่าและเวลาเดิม หม่องเก่าและหม่องเดิม <laughs> ปิ้งหมูครับ ปิ้งหมูกับปิ้งไส้ไก่ กินเที่ยง มื้อนี้มาตัดหญ้าเข้าเหมือนเดิมนะครับ เว้ย แม่น ตัดหญ้าเข้าเหมือนเดิม เสียงเครื่องนี่เขาเจ้าสงสัยมาเกี่ยวข้าว เขาเจ้าเกี่ยวข้าว สงสัยสิแม่นเกี่ยวข้าวเหมาเขาเอิ้นเนาะ มันกินง่ายบ่หน่อยเนาะ เบิ่งไฟว่ามันปานอิหยังอะรถ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ กลับไปกลับมา โอ้ ฮ้อนตัวละเนาะ กลับไปกลับมา ไป ส่วนสิได้มาตัดหญ้า เอาไปมากินข้าวเที่ยงก่อน สุขีมันเสมอมันดอกเครือใหม่ครับ ความเจ็บอย่าสุได้ ความไข้มันอย่าสุมีเนาะ สุขีมันเสมอมันดอกเครือเก่า คึดฮอดซุมหมู่เจ้าก็จะได้โง่โค้งแม่นเต่ามา ได้เวลาเหมือนเดิม เหมือนเดิมพี่น้องครับ เจ้าผู้ผมยาวยุ่งเขาเห็นหัวใส่หกคือห้างไก่ห้างเขาเฒ่าอยู่เสวยตัวนี้ เจ้าผู้หัวเดินเกี้ยงเขียงไม้ขามกับบ่เดินทอเป็นหยังน้อซื้อคือบ่ซื้อแชมพูมาสาไว้ให้เฮาเฒ่าอยู่เสวยเพิ่นว่า โอ้ย ครับ มาเล่นท่งไฮ่ท่งนาครับ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาเหมือนเดิมปกติ ผู้เดียวนี่แหล้ว นั่งเว้าผู้เดียวนี่แหล้ว กินข้าวเที่ยงซะก่อนยังสิไปตัดหญ้าซะได้ความหมาย อีกประมาณเที่ยงกว่าครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ได้ยินว่าฝนสิเข้า เข้านี่ ให้ว่าส่ำพญานะเดี๋ยวนี้ ความสูงของเขาครับ เดี๋ยวนี้รอบๆไปด้วยต้นข้าว ล้อมรอบไปด้วยต้นข้าว งามอยู่ครับปีนี้ ลองเบิ่งว่าสิเป็นใด มันสิล่มบ่ มันสิเป็นจั่งฮ้อน คือสิน้ำจั่งไฟ โอ้โหย <laughs> มันสิเย็นจั่งน้ำ คือจั่งสิฮ้อนจั่งไฟ เพิ่นว่า ตามวิถีชีวิตเหมือนเดิมครับพี่น้องเนาะ อยู่นั่นล่ะ ชีวิตของคน เขาเอิ้นว่าไทบ้านไทเมือง ชีวิตของชาวไร่ชาวนาเนี่ย มันก็มีแต่ส่ำนี้ เลิศฟ้าเมืองสวรรค์ก็เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นแต่งตั้งหน้าที่แบบนี้มาแล้ว ว่าได้ไป พ่อแม่เพิ่นให้มาจั่งซี้แล้ว มีเท่าใดก็เอาส่ำนั้น หาได้ก็ได้กิน หาบ่ได้ก็ต้องได้กินคือเก่า เพื่อความอยู่รอดปลอดภัย จนฮอดวาระสุดท้าย จนฮอดลมหายใจสุดท้าย ชีวิตคนเฮาก็มีหยังมากมายครับ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตายนั่นแหละ แล้วก็หลายผู้หลายคน คือจั่งมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ได้ยินข่าว ยายพรศักดิ์ ส่องแสง หรือว่าอีพ่อพรศักดิ์ ส่องแสงก็ โอ้ ไป มื้อนี้ก็มาได้ยินอีกนะครับ อ๊อด คีรีบูน หรืออ๊อด รณชัย ถมยาปริวัติ นักร้องรุ่นยุค 90 ก็ไปอีกแล้ว มันก็เป็น เขาเอิ้นว่ามันเป็นวงจรชีวิตเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตของไผมัน ได้มาส่ำใดก็เอาส่ำนั้น คือจั่งแต่เฮาเว้าอยู่นี่แหละ ก็สักมื้อหนึ่งบ่รู้ว่าสิไปมื้อใด เฮ็ดไป เว้าง่ายว่าคันเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำ หาเงินหาคำซื้ออยู่ซื้อกินก็ใส่ปากใส่ท้องเจ้าของนี่แหละ พอได้อยู่รอดปลอดภัยไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นไป ก็บ่ฮู้จักว่ามันสิไปมื้อใด สิอยู่ได้ฮอดมื้อใด ก็สู้ๆ กันไปนั่นแหละครับพี่น้อง อย่าไปอิหยังมากมาย อย่าไปยึดติดหยังมากมาย สิ่งใดพออภัยกันได้ก็อภัย อันนี้น่าจะสุกแล้ววะนี่ ร้อนๆ นี่ อันนี้ก็ยังบ่อยู่ สิ่งใดที่มันบ่เป็นทุกข์เจ้าของนี่ก็เนาะ สิ่งใดที่มันบ่เป็นทุกข์เจ้าของนี่ก็ปล่อยวาง ปล่อยวางซะครับ มัน เฮาไปคิดหยังมากมาย คิดหยังหลายๆ มันก็เป็นทุกข์แก่เจ้าของซื่อๆ ทุกข์แก่ผู้ทำ กรรมแก่ผู้สร้างนั่นล่ะ เป็นจั่งซั้น อันนี้แจ่วแมงดา ตาทิดเหน่เหยียบโลก ข้าวเหนียวครับ กินคนเดียว คุยคนเดียว นั่งคนเดียว แล้วก็ทำคนเดียว สิ่งใดที่มันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับ สิ่งใดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ด มาพี่น้องครับ บาดนี้ หาใส่ได้ โอ้ย อ่อนซ้อนหลายฮ้อน มา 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 เดี๋ยวต้องที่ปิ้งหมู เดี๋ยวอย่างเดียวข้าวฮ้อนฮ้อน แจ่ว คนเฮาก็มีส่ำนี่แหละ กิน เฮาก็บ่ว่าเว้าหยาบเด้ หนึ่ง กิน สอง ขี้ สาม สี่ สี่ นอน เลขสี่เด้ นอน พักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ ตื่นมื้อเช้าขึ้นมาว่าใหม่ ความตายนี่แขวนคอสู่บาดย่าง คือจั่งแมงเม่านี่แหล้ว ว่าเจ้าของมีปีก เว้ย บ่ย้านดอก ภาษาอึ่งยาง พุ้นบินอยู่เทิงฟ้าพุ้น บ่ได้กินกูดอก ลิ้นขี้ทั้งคาบ ลิ้นอึ่งยางมันยาวเนาะ เพิ่นบินลงมา เพิ่นก็เมื่อย มันก็ตกก็เรียบร้อยแล้ว ยังหึมๆ อยู่นี่ เขาเจ้า สงสัยเขาเจ้ามาเกี่ยวเอาเม่า เขาเอิ้นว่าข้าวเม่าเนาะ เกี่ยวแบบข้าวที่มันกำลังหมากอยู่นะครับ ข้าวที่มันกำลังแบบเลยน้ำนมข้าวมานิดนึง เพราะว่ายังบ่แก่นะ แล้วก็บ่แก่จนเกินไปเด้ เขาเจ้าไปเฮ็ดหอม สุกยังเต้ สุข มันมีสุขและมีทุกข์เด้ โอ้ ปีนี้คือทรงอ้วนแล้ว มันมีสุขกับมีทุกข์ คำว่าสุขหยัง สุขมีครัวมีเฮือน มีพี่มีน้อง มีลูกมีเมีย มีลูกมีหลาน สุข มีพี่มีน้อง มีป้ามีลุง เดินถามกันนี่ เขาเอิ้นว่าความสุข ทุกข์หยัง แม่นสิมีเงินปานใดก็ซ่าง แม่นสิมีอิหยังพร้อมสรรพก็ซ่าง ในจิตเจ้าของ ในใจเจ้าของแล้วมันครุ่นคิด มันวุ่นวาย ก็บ่เป็นสุข เขาเอิ้นว่าทุกข์ ก็บ่มีความสุข เขาเอิ้นเนาะ เขาเอิ้นว่าทุกข์ ทุกข์กับสุขมันหาได้ในใจเจ้าของนี่ เอาโลดพี่น้องเอ้ย อยากกินหยัง กิน บ่มีก็หากิน หาซุมื้อหยังหาใส่นี่ หาใส่ปากเจ้าของนี่แหละ หาเลี้ยงครอบครัว เพื่อเจ้าของอยู่รอดปลอดภัย ใช้หนี้ใช้สินเพิ่นไปเนาะ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วเด้นี่ โอ้ย บ่ได้สุกเว้ย โอ้ โอ้ ร้อนพระเจ้า โอ้ ร้อนอะ อิ่มแล้วก็สูบเข้าไป มันเสียอย่างเดียวนี่ ยุคโควิด เสียอย่างที่ครับ มันเสียอย่างเดียวตรงที่ว่ามันบ่มีการมีงาน หมอร้องหมอลำเพิ่นบ่ได้ร้องได้ลำ งานมหรสพสมรสพต่างๆ ก็บ่ได้จัด บุญเบิ่นบ่ได้จัดจักเทื่อ มันเสียอย่างเดียว มันก็เลยบ่เป็นบุญ มันก็เลยบ่ม่วน มันก็เลยเป็นเงียบเหงาวังเวง นี่บ่เพิ่นเคยเว้าไว้ว่า วันโลกาภินาศสิมา เตรียมหยูกเตรียมยาไว้ ติดบ้านติดเฮือนกลางค่ำกลางคืนนี่ ทุ่ม 2 ทุ่มห้ามออกจากบ้านจากเฮือนเด็ดขาด มีคนมาปลุก มีคนมาเอิ้น อย่าเปิดประตูมันเด็ดขาด มันสิเป็นแบบนี้ต่อไป ลักเล็กขโมยน้อยก็เยอะ คนซุมื้อใจเด้ เห็นว่าเป็นข่าวเป็นข่าว ไล่ฟันกันจนพอแฮง ฟันกัน โอ้ย สะบ่ย้านแท้ ตั้งแต่เข็มไปฉีดวัคซีนซื่อก็ย้านพอแฮง มีดฟันกันวะนี่ สะบ่ย้านหรอก มาแต่เช้า นี่ มาแต่เช้านี่ ออกมาแต่บ้านแต่เช้าเลย มาแล้วเตรียมพร้อมเรียบร้อย ประเภทเครื่องตัดหญ้า เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด